สวัสดีครับ
อ่าไล่แนะนำตัวหน่อยสิคะ
อ่ะเริ่มจากฝั่งนี้ก่อน
ครับผมทีป้อนะครับผม อีกรอบนะครับทีป้อครับผม
แซมมี่ค่ะ
ครับ Santapp ครับผม
ครับเอิร์ธนะครับ
ครับผมโอครับ
สุดยอดครับ
ครับเบนครับ
ครับเต้ครับผม
อ่าเป็นไงบ้างคะวันนี้เรามาร่วมงานหนังสือนิยาย นานาของเรา
โอเคครับ วันนี้ก็สนุกมากครับแบบว่า happy ได้มีเกมเล่นได้แบบเจอแฟนคลับแบบใกล้ๆชิดจริงๆจังๆก็งานแรก ถือว่างานแรกเลยดีใจ
ทุกคน joy มากทุกคน joy มาก
สนุกดีถึงจะแบบว่าแบบมีบางบางช่วงอาจจะแบบแผ่วๆบ้างแต่ว่าโดยรวมโอเคดีมากครับ
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นนะแฟนคลับแบบเต็มแบบเยอะมาก
ตื่นตื่นเต้นนะครับ เอาจริงๆก็เรื่องรู้สึกว่าจะเป็นงานแรก ๆ เลยด้วยซ้ำที่ที่ได้มาเจอทุกคนครับผมหลังจากซีรีส์ on ไปแล้วนะครับ ก็ตื่นเต้นแล้วก็สนุกมากๆครับ
เสริมไหม
ครับ อ่ะพี่แซมมี่พูดบ้าง
ค่ะ ก็ดีค่ะ อยากมาเจอผู้คนค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เหงามาก <laughs> happy ค่ะ
อ่ะพี่ก้อจะพูดอะไรเปล่า
ครับก็วันนี้รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากเลยครับ เพราะว่าไม่ได้เจอกันนานคิดถึงมากเลยครับผม
วันนี้มีเล่นกิจกรรมเล่นเกมกับผู้โชคดีด้วย
ครับ
เอ้ยไม่ใช่เกมมีแจกของผู้โชคดี
ใจของรางวัล
อ่า
ครับผม
รางวัลแจกของเป็นไงคะเราของที่เราเอามาความพิเศษของมันเป็นยังไง
คือในนั้นเนี่ย ถ้าเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์จะมีเอ่อลายเซ็นของนักแสดงในเรื่อง สิบสองเปอร์เซ็นต์ครับผม แล้วของบรอกโคลี่เป็นไงบ้างคะ
ก็บรอกโคลี่จะเป็นน้องตุ๊กตาที่ใช้ในซีนเชือกป่านเป็นซีนของพี่บุญกับน้องเปครับผมเขาใช้เป็นตัวแทนแบบว่าอยู่ใน love scene แฟนคลับทุกคนจะแบบว่าทางสตูเนี่ยเราก็มีให้แฟนคลับด้วยเป็นรางวัลอยู่แล้ว แล้วก็มีความหมายทางจิตใจครับผมประมาณนี้
เห็นว่าลุ้นรัก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของเราจะได้ทำเป็นภาพยนตร์ด้วย
ใช่ครับใช่
ใช่ ใช่ฮะ
เป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกพอแบบจากแบบซีรีส์กลายเป็นภาพยนตร์
อืมจริง ๆ พี่นิวมีเกริ่นเกรินมาบ้างแล้ว
บ้าง
ใช่ตั้งแต่แรกแล้ว
ครับผมก็รู้สึกว่า อ่ะ พูดก่อนเลย
<laughs> ครับผมก็รู้สึกรู้สึกดีใจครับผมแล้วก็รู้สึกอยากให้ทุกคนอยากให้ทุกคนรอติดตามจริง ๆ ครับผมเพราะว่าในภาพยนตร์เนี่ยจะเป็นเนื้อเน้นๆจริง ๆ ครับผม
เขาก็จะแบบเล่ากระชับขึ้นแล้วก็
ใช่
รู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับ ที่แบบว่าหลาย ๆ คนที่แบบว่าไม่ชอบดูซีรีส์อะไรเงี้ยจะได้ดูเป็นภาพยนตร์เพราะว่าจะสั้นชั่วโมงครึ่งจบแบบกระชับกระชับแล้วเผื่อแบบว่า อยากไปดูแบบเต็มๆของซีรีส์ก็ได้เหมือนกันอะไรเงี้ยครับใช่เบนอยากเสริมเลยไหมคะ สิบสองเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน สิบสองเปอร์เซ็นต์ไหม
สำหรับตัวภาพยนตร์ใช่ไหมก็หลาย ๆ คนก็เพิ่งมารู้วันนี้เหมือนกันว่าจะแบบมีออกมาทำเป็นภาพยนตร์เบนนะเพิ่งจะรู้แบบพร้อมๆกับทุกคนตรงนี้เลยว่าแบบพี่นิวจะทำเป็นภาพยนตร์ก็ตื่นเต้นครับ ก็สำหรับก็คล้ายๆพี่เอิร์ธก็สำหรับใครที่แบบไม่อยากดูซีรีส์ยาวๆก็จะได้ดูอะไรกระชับกระชับขึ้นครับ ดูชั่วโมงครึ่งก็รู้เรื่องทั้งหมดเลยครับผม
spoil นะ ไม่จริงทุกคนในในในหนังไม่จริงเดี๋ยวรอดูแล้วกัน เออ
อ่ะแล้วแบบนี้เราต้องมีแบบถ่ายเพิ่มหรือว่าแบบยังไงหรือเปล่า
จริงๆไม่ได้ไม่ได้ถ่ายเพิ่มครับผมเพราะว่าจริง
ใช่ครับ
ๆ พี่นิววางแผนไว้แล้วแหละ ว่าจะทำเป็นภาพยนตร์ ก็มีเก็บซีน ที่เป็นซีนแยกของภาพยนตร์มาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
อะไรประมาณนั้นคือเขาวางแผนในการถ่าย
ใช่
ถ่ายไว้อยู่แล้วครับ
ครับ ก็อาจจะมีบางซีนที่ไม่มีในซีรีส์
ใช่มีตัดออกมามีแบบว่าที่เป็นแบบซีนไม่เหมือนกัน
ครับผม
คนละ cut อะไรอย่างงี้
อืม
อ่ามาพูดถึงทีมเชือกป่านบ้าง
ครับ
ครับผม
นะคะพรุ่งนี้ อี พี สุดท้าย
อ่า
ก็อย่างอย่างอย่างที่ทุกคนรู้ครับพรุ่งนี้เป็น อี พี สุดท้ายแล้วก็คือพวกเราเวลาถ่ายอะเรารู้อยู่แล้วว่าเราถ่ายอะไรไปบ้าง แต่ว่าเวลา cutting ออกมา เรายังไม่ได้ดูเหมือนทุกคนครับผมเราก็จะลุ้นไปกับทุกคนเหมือนกันพรุ่งนี้ครับ
ใช่
แล้วก็ตื่นเต้นมากๆพรุ่งนี้ <laughs> ลุ้นจริง
จริงก็คือเรามีซีนอยู่ในหัวนะว่าซีนมันถ่ายอะไรยังไงออกไปบ้าง แต่ว่าด้วยความที่แบบ เดี๋ยวนี้เบื้องหลังเขาไม่ให้นักแสดงดูแล้วอะเพราะว่ากลัวหลุด ก็เลย
เก่ง
ก็เลยตื่นเต้นแล้วก็อยากรู้ภาพที่มันออกมาว่ามันจะเป็นยังไงครับ
ใช่ครับ
ก็รอเจอทุกคนพรุ่งนี้ด้วยครับผม
ครับผมก็สำหรับงานพรุ่งนี้นะครับหลังนอกจากที่จะได้ดูซีรีส์ อี พี สุดท้ายก็จะมีโชว์พิเศษพิเศษของนักแสดงที่แบบหลาย ๆ คนอาจจะไม่เคยเห็นพวกเราทำด้วย ก็อยากให้ติดตาม อยากให้ทุกคนลุ้น <laughs> อย่างเช่น
อย่าเลย
ไม่ไม่ไม่ spoil รอติดตามพรุ่งนี้ครับ
โชว์ว่ายน้ำบนเวที
อ่ามีอะไรจะพูดไหม
ก็อยากให้ติดตามพวกเราไปนานๆนะครับผม ฝากติดตามสตูดิโอวาบิซาบิด้วยครับ
อ่ะให้พี่แซมพูดบ้างสิพรุ่งนี้
อ่า
สุดท้ายแล้วพี่แซม
ส่งไปครับพี่แซม
ไม่ปากพอ
ส่งอันเนี้ย
อ่ะ
ค่ะก็เนี่ยแหละค่ะรอเจอทุกคนมากๆ จริง ๆกะว่าจะไปเจอวันพรุ่งนี้ครั้งแรกที่แบบกลับมาเจอแล้วก็เลยเอ้ยตัดสินใจมาที่นี่ก่อนดีกว่าอยากมาเจอเหมือนแบบ มาลองลองลงสนามดูก่อน <laughs> เจอทุกคนจะแบบไหวไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พรุ่งนี้ก็ซ้อมเสริมกันมา พอสมควรยังพวกเราพร้อมเจอทุกคนเออค่ะ ก็นั่นแหละค่ะ รอเจอวันพรุ่งนี้นะคะทุกคน
นอกจากงานวันพรุ่งนี้ทีมเชือกป่านเราก็ยังมี fan meet ที่จะจัดวันที่ห้าด้วยอ่ะเป็นยังไงคะแต่ละคนต้องเตรียมความพร้อมอะไรเพิ่มเติมกันบ้าง
อันนี้หนูยังไม่ค่อยรู้ข้อมูลเท่าไหร่
เออ
เลิศว่ะเลิศเลิศเกิน โยน
ครับก็สำหรับ fan meet วันที่ ห้า มีนาเนาะใช่ไหมห้ามีนานี้ก็จะเป็น
ใช่
fan meet ที่ที่กรุงเทพที่ประเทศไทยของเราก็จะเป็น fan meet ที่วาบิซาบิยังไม่เคยทำ fan meet รูปแบบนี้มาก่อนครับ ก็จะเป็นรูปแบบไหนยังไม่อยาก spoil ดีกว่ารอติดตามอยากให้ทุกคนแบบเซอร์ไพรส์เนาะแล้วก็
ใช่ครับ
เอาเป็นว่าพวกเราพวกเราเต็มที่กับ fan meet นี้ก็นัดซ้อมแล้วครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าโชว์จะเป็นยังไง เปิดขายบัตรวันไหนเบนซ์
ครับผมสำหรับ fan meet เชือกป่าน เปิดขายบัตรวันที่ สี่ กุมภาพันธ์นี้นะครับ ก็เตรียมมือกันเอาไว้นะครับ ซ้อมมือกันเอาไว้
สองมือล้วงกระเป๋า
สอง
เท้าก้าวเข้ามาเจอพวกเรา
ครับผม
แต่ว่าวันที่สี่อ่ะนอกจากกดบัตรเชือกป่านแล้วอ่ะมันมีกดบัตรของคนอื่นด้วย จะทำยังไงเชิญชวนยังไงให้แฟนๆแบบเฮ้ยต้องกดของเรา
แปลว่าอะไร
อ่าเขามีกดบัตรอันอื่นด้วยเหมือนกันอาเต้เชิญชวนเลย ไม่ได้ครับอะไรอ่ะ
เรื่องอื่น
อ่ะพี่โอพี่โอครับ
เออฮะ
ฮะ งงอะ
อ่ะก็ ก็ขอบคุณทุกๆคนแล้วกันครับที่แบบว่าคอยติดตาม support พวกเรามาตลอดก็อยากให้มาอยู่ใน moment แห่งความทรงจำของพวกเราเชือกป่านทุกๆคนไม่ได้มีแค่ตรงนี้เนาะก็จะมีพี่บอสที่ไม่มาพี่บุญน้องเปรมแล้วก็นักแสดงคนอื่นอีกเยอะแยะ เรารู้สึกว่า ต้องเป็น moment ที่มีครบรสทุกความรู้สึกจริงๆอ่ะมันเป็นความทุ่มเทของนักแสดงทีมงานทุกๆคนพี่นิววาบิทั้งหมดเลยแล้วก็เป็นโปรเจกต์แรก ๆ ถ้าถัดจาก สิบสองเปอร์เซ็นต์ก็คือเชือกป่านหลังโควิดที่เราทำกันมาก็ เราว่าจะไม่ผิดหวังแน่ ๆ ครับผม ถ้าเกิดว่าได้มาเจอกันก็เราเจอทุกคนครับ
สุดท้ายเลยฝากแฟนๆติดตามซีรีส์ของเราอย่างแล้วก็ฝากแฟนดูย้อนหลังหน่อย แล้วก็ของเราฝาก ดูของพี่แล้วก็ย้อนหลังด้วย
เอ่อ อันไหนเนาะไม่อยู่นี่โอเคงั้นฟังเดี๋ยวถือให้ครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ซีรีส์เพิ่ง on จบไปเลยครับ
ใช่ครับ
ซีรีส์เรื่องลุ้นรัก สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ My Only ทเวล พี ซี สามารถรับชมได้ทาง
ไอชีอีเท่านั้นนะครับ
ครับผมหรือว่าเว็บ ไอ คิว ดอท คอม นะครับ เชือกป่านเร็ว
ครับก็สำหรับเชือกป่านนะครับ ก็สามารถติดตามได้ทางไอฉียี่เหมือนกันนะครับ ทุกวันอาทิตย์แล้วก็ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ครับผม